สวัสดีคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับ ทุกคนดูเจ้าสองตัวนี่ อะไรเนี่ย หืม อะไรเนี่ย อะไรโกกิ หืม มันน่ะมันน่ะ มันน่ะ อืม อืมอืม อืม ตื่นนะนี่
บ่เตือน
ตื่นนะนี่
บ่บ่บ่
นั่นลูกๆบุ่มบั่มบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่นี่
ปวดขา เออมันปลุกเจ้าไง
อืม
มันปลุกเจ้าไง
ไปไป เหมือนจะโคก เร็วเร็วเร็วปลุกไปปลุกเร็วเร็ว
แล้ว
เร็วเร็วปลุกเร็วโคกเร็วเร็ว
ตื่นแล้ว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 
นั่งในพวกนั้น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว แล้วมันจะตาม
โคกอย่าออกมาวิ่งมาโคก
รู้มันไปวิ่งข้างล่างมาพักแล้ว
มา
อืม
มามา
ลองไปวิ่งดู
หนาวเลย ควบคุมในโกกิ เปล่ากันขนาด โคกปะมา
ไป ไป
โคกเร็วเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมามาโคกมาเร็ว เนี่ย
ไปเลยไปเลย
อืมอืมอืม
อืม
เจ้าโคกเอ้ย พี่ตื่นเช้ามากเลยก่อไฟ เป็ดก็ กำลังกวาดใบไม้นะครับทุกท่าน
กวาดใบไม้ ใบไม้มันร่วงเยอะ เต็มเลยนะ
ต้องเผาเนี่ยจึงกำจัดได้ง่ายเนาะ
เนี่ย
จะดีกว่าไปไว้ใส่
มันหลายผลไหม
ใบไม้หล่นทุกมือเลย
ร่วงเสมอกวาดเสมอ
คนดูครับต้นไม้ นี่
บัทันเบิร์ดได้หน่อย
มันเบิด
มันจะ
แต่ต้นนี้เขาใหญ่มากทุกคนใหญ่มากเลยนะครับ
ร่วงร่วงไปครึ่งเดียว
โอ้อุ่นนี่
พูดเหรอ
ผิงไฟนะเศร้า
ยังมาแรงกับพิง แรงกับพิงเต่ากับพิง ก็สินักตอนเต่าเนาะ
นี่นี่
ตอนเต่าอากาศยิ่งเย็น
นี่ เดินเล่นข้างหน้า อยากแล่นอยู่เด้ แต่ว่าบ่มีเกิบ ต้องซื้อเกิบก่อนครับ ต้นนี้มันทำไมมันปลูกง่ายเลยอะ เดี๋ยวติดแล้วไหม บรรยากาศเช้าๆนะครับทุกคน แต่วันนี้แดดออกนะครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีหมอก ภูเขา นี่ ข้างในเราร่างกายคักเลย ตอนเช้าๆ บรรยากาศเช้าๆ โอ้ อุ่นดีด้วยนี่
อุ่นเลยพี่เบียร์
อืม มีซักเสื้อผ้าอยู่นี่ นอนอาบน้ำไว้
อาบต้องอาบช่วงสายๆตอนนี้
ประมาณจักสิบโมงอะเนาะ
ก็โมง
ครับ อืม ไปเบิ่งลูกน้องกัน มาแล้ว มาแล้ว เร็ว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  ขึ้นมา ขึ้นมา เร็ว อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย บ่เมื่อยบ่เลยนะเช้านี้นะ ไป <laughs> ก็หยอกกันสองตัวนี่เนาะ อืมอืมอืม อืมหาพี่กี่ไป หาพี่กี่ไปเออมามา ไปหาพี่กี่ มาเดี๋ยวหาพี่กี่แล้ว ไปหาพี่กี่ไป อืม อืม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 กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว อืมบ่อยากเล่นกับพี่กี่ละ กี่เล่นกับน้องเลยแล้ว อืมเล่นกับน้องเลยแล้วไปแล้วไปแล้ว กี่น้องไปแล้วกี่ <laughs> มาแล้ว ตอนนี้ มาเร็ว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  โอ้ยเล่นกระดาษทิชชู่แล้วนี่ พี่เพชรก็กวาดใบไม้นะทุกคน บรรยากาศเช้า นี่ครับบรรยากาศเช้าๆทุกท่าน นี่บรรยากาศภูเขานะครับทุกคน สวยมากเลย อืม รับอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆกันนะครับ โคก เล่นยังอีกแล้วเนี่ยฮะ ปล่อย ปล่อย ปล่อยพอแล้วไม่เล่นกระดาษ ไม่ไปหลงกิน เอามา ใครมา ใครมา ไม่เล่นนะ อืม ให้ไหมหมดโอเคหมดแล้วหมดแล้วไปเบิ่งน้องกันแล้วกี้ ไปไปดูน้องเร็วเร็ว พูดไปเบิ่งน้องกันเร็ว เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วจัดการเลย โอเค ไปห่ามกันเด้อมันไปเหลือกันเด้อ ผมจะนอนคอมให้ดู อืมอืม จัดการละกี่จัดการละกี่เลยจัดการเลย ไปหามน้องเร็วๆ อืมอืม อืมมามา ปีนมึง มันโหก็นั่งสำรวจโอ้มันจอบหมา เห็นหมามาจอบ เอาเอาเอา นั่งเนี่ยลูกนู่นน่ะนู่นน่ะ เห็นหมามาไหม นี่มาทุกคนนี่ มองตึงกรอบ หาของอีกแล้ว
อืม นี่ก่อนพี่เบียร์นะ
โอเคทุกคนวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะฝากชมโฆษณาให้ด้วยเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีครับ